จริงๆความอยากรู้อยากเห็นของเด็กเนี่ยผมอยากจะพูดมากเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญมากๆ
จริงๆการเป็นครูมันรู้สึกว่ามัน enjoy ในการที่เราไปสอนเพื่อนมันเหมือนเป็น ชีวิตของครูอยู่แล้วเป็นชีวิตของการที่เราต้องไปแบ่งปันอะไรให้ใครอยู่แล้วครับ
พยายามตอบทุกคำถามไม่ได้เราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมเพราะบางทีการอยากรู้ของเด็กมันอาจจะเป็นเป้าหมายหรือเป็นตัวจุดประกายให้เขาเกิดอาชีพที่เขาอยากที่จะเป็นได้ด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านคุณครูผู้บริหารการศึกษา แล้วก็ผู้ปกครองนะครับ ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในรายการของครูผู้สร้าง ก็เป็นพิธีกรเหมือนเดิมนะครับวันนี้ มีเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับที่เราจะมีการ เสนอ วิดีโอคลิปของโรงเรียนปัญญาภิวัฒน์เรื่องราวของน้องพีพีกับครูวอนัท ในตอนที่ชื่อว่า ครูผู้สร้างครู เชิญชมเลยครับ
เนี่ย ครูวอนัท ครูสอนคณิตศาสตร์โรงเรียนสาธิต พี ไอ เอ็ม ครูเขาใฝ่ฝันอยากเป็นครู และเขาก็ได้เป็นครู ส่วนเนี่ยคือผม พีพี เองใฝ่ฝันอยากเป็นครูคณิตศาสตร์ด้วยเหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมยังเป็นนักเรียนอยู่ อยากรู้ไหมครับว่าหนึ่งวันของผมเรียนเป็นยังไงบ้าง
หนึ่งวันของพีพีจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับงั้นไปชมกันเลย
วันวันหนึ่งของพีพีจะอยู่กับเพื่อนๆเป็นสัดส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นตอนนั่งเรียนหนังสือ หรือว่าตอนเดินไปเรียนในห้องแลบต่างๆ ซึ่ง iPad เนี่ยจะอยู่กับพีพีเกือบทั้งวันเลย เป็นเครื่องมือเวลาสืบค้นข้อมูล หรือส่วนตัวพีพีเองจะไว้ใช้จดเลคเชอร์ภายในคาบเรียน
และแล้วก็มาถึงวิชาคุณครูวนัทที่พีพีชอบมากๆ ครูเป็นไอดอลในการสอน และยังเป็นแรงบันดาลใจให้อยากเป็นครูอีกด้วย งั้นเรามาดูกันครับว่าคุณครูวนัทสอนยังไงให้ผมติดใจได้ขนาดนี้
เลนส์สายตาเอยหรือพวกแว่นขยายเอยรวมแสงแสงทุกมันจะมาจากทุกทิศทุกทางใช่ปะพอมาชนตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมาเด้งที่จุดเดียวกันเด้งมาที่จุดเดียวกันจุดจุด วางลูกแก้วยังไงก็ได้ให้เมื่อลูกนั้นมากระทบปุ๊บมันต้องชนลูกแก้วลูก สังเกตไหมว่าไม่ว่าเราจะทำยังไงเหมือนจะโดนลูกใกล้ๆตรงนี้ตลอดเลยอะ ไอ้ช
อ่า
นชนชน
ก็วันนี้ครูวอก็ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องจุดโฟกัสของพาราโบลาและก็เส้นไดเรกตริกนะครับ ก็เพิ่งรู้ว่าคณิตศาสตร์มันสามารถพิสูจน์โดยใช้สิ่งของจากชีวิตประจำวันของเราได้ ตอนแรกก็นึกว่าจะพิสูจน์ได้โดยเฉพาะใช้เฉพาะสมการหรือว่าเป็นสูตรทางคณิตศาสตร์อย่างเดียว แต่ว่าพอได้มาลองทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็ได้เห็นภาพเลยว่าเฮ้ยจุดโฟกัสมันอยู่ตรงนี้ เราได้ลองผิดลองถูกว่าจุดโฟกัสมันอยู่ตรงไหนนะครับ คราวนี้เราลองมาดูกันครับว่าจากการทดลองจะสรุปเป็นสมการได้ยังไง โดยมีครูรักเป็น co-teacher คอยช่วยครูวรรณสรุปด้วยครับ
เราอยากรู้สมการพาราโบลา เพราะฉะนั้นคุณครูสมมุติอ่ะจุด F จุด P และนี่คือจุด Q เห็นไหมแสดงว่าระยะห่าง นะ ของจุด F P นะคะจะเท่ากับระยะห่าง P Q
ตอนมสามตอนมสี่มันมีแค่ y เท่ากับ ax กำลังสองใช่ไหมไหมโอ้โห มีพูดอะไรมาเยอะแยะทั้งหมดเลย
หลังจากที่ได้เรียน ตัวพีพีเองก็ได้ทำการจดสรุป แต่ไม่ใช่ของวิชาครูนะเท่านั้น วิชาอื่นๆพีพีก็จะจดด้วย เพื่อคอยแชร์ให้เพื่อนๆ รวมถึงเพื่อนใน Instagram เพราะพีพีคิดว่า Instagram เป็นแอปที่เด็กวัยเดียวกันจะสามารถเข้าถึงได้ง่ายอยู่แล้วครับ
จริงๆคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับมันมีความนามธรรมและรูปธรรมอยู่ในตัวอยู่แล้ว อย่างคณิตศาสตร์ในช่วงตอนมต้นเนี่ยนะฮะจะมีความรูปธรรมเพราะว่าสามารถที่จะเชื่อมโยงเข้าสู่ชีวิตประจำวันได้ง่าย แต่พอมาเป็นมปลายเนี่ยความนามธรรมมันค่อนข้างมากเพราะจุดประสงค์ของการเรียนมันต่างกัน เพราะฉะนั้นกิจกรรมเนี่ยจะมีส่วนช่วยให้การเรียนรู้ของเด็กเนี่ยไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นงั้นกิจกรรมจะเสริมความเข้าใจกระตุ้นการเรียนรู้ให้เด็กด้วย แล้วก็พอเด็กได้จับสิ่งของของจริงนู่นนี่นั่น หรือได้เล่นกิจกรรมเนี่ยเด็กก็จะมีทัศนคติที่ดีด้วย แล้วนอกเหนือจากนั้นในเราถ้าเกิดสังเกตในคลิปวิดีโอผมจะจะอธิบายไปด้วยแล้วก็เสริมด้วยคำถามการตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลา การตั้งคำถามที่ดีเนี่ยจะช่วยให้กระตุ้นผู้เรียนได้มากเลยนะฮะดึงดูดความสนใจกับผู้เรียนได้ดีมากเลย อีกอย่างหนึ่งการตั้งคำถามยังช่วยให้เด็กคิดวิเคราะห์แล้วก็ไต่ระดับความคิดไปจนถึงสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เนื้อหาอยากเราอยากจะให้เป็นได้ด้วยฉะนั้นหลักๆของ Active Learning คือเด็กต้องได้ลงมือทำนะครับแล้วก็คิดจากสิ่งที่เด็กลงมือทำครูคอยตั้งคำถามกระตุ้นจากสิ่งที่เด็กลงมือทำว่าเราได้อะไร นี่คือความเข้ากันของ Active Learning กับคณิตศาสตร์นั่นเองครับ
เพราะว่าพีพีชอบที่จะแบ่งปันหรือว่าชอบเล่าในสิ่งที่ตัวเองสนใจ แล้วก็ในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจด้วยให้กับคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ ที่ยังอาจจะยังไม่เข้าใจเนื้อหามากพอพีพีก็จะคอยที่จะไปช่วยคอยที่จะไปสอนให้เขา แล้วก็ชอบที่จะเห็นเขาเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราสอนในสิ่งที่เราพูดด้วย และอย่างสุดท้ายก็คือพีพีได้เห็นตัวอย่างที่ดีในโรงเรียนนี้จากคุณครูหลาย ๆ ท่าน โดยเฉพาะคุณครูวอที่ได้เห็นความหลากหลายในการในวิธีการสอนและก็วิธีการพูดนะครับ แล้วก็สามารถนำมาเป็นแบบอย่างที่ดีได้ด้วย
ผมขอแบ่งหน้าที่ตรงนี้ครับออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นของหน้าที่ของครู ครูเนี่ยแปลตรงตัว teacher เนาะก็มีหน้าที่สอนเนื้อหาคอยจัดกิจกรรมให้กับเด็กนู่นนี่นั่นนะคะในส่วนของเนื้อหาคราวนี้สิ่งที่เราอยากจะให้เด็กได้นอกจากเนื้อหาคือเรื่องของทักษะชีวิตที่มันมีความจำเป็นมาก รู้อยู่แล้วว่าโลกมันไปเร็วมากเลยฮะตอนนี้ทุกคนสื่อสารกันเหมือนโลกมันแคบลงมากๆเลย เพราะฉะนั้นทักษะชีวิตบางอย่างที่เด็กขาดหายไป เราก็ต้องคอยเสริมให้กับเด็กด้วยนะฮะผมจะคอยอาศัยช่วงวัยที่ใกล้เคียงกับเด็กอย่างผมยังใกล้เคียงกับพีพีมากเลยด้วยช่วงวัยนะฮะก็จะคอยโค้ชคอยเป็น mentor ให้กับเด็กนั้นตัวคุณครูเองนอกจากจะเป็น teacher แล้วต้องเป็น mentor ให้กับเด็กในเรื่องของทักษะชีวิต แล้วก็ทักษะที่จำเป็นในการใช้ชีวิตด้วยอันนี้อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของที่เป็นนักเรียนบ้างจริงๆนักเรียนเนี่ยผมสอนเสมอว่าเมื่อคุณได้รับแล้วคุณก็ต้องให้กับคนอื่นด้วยนะครับอย่างตัวพีพีเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบจด ชอบจดเลคเชอร์มากๆเลย เพราะฉะนั้นเขาจะมีความรู้สึกว่าการได้แบ่งปัน หรือการได้นำความรู้ที่เขาได้รับกลั่นกรองออกมาเป็นข้อเป็นสิ่งที่สรุปมาได้ แล้วก็ไปนำไปเผยแพร่ ตัวนี้เขารู้สึกว่าเขาชอบมากเลยในในในเรื่องของแบบนี้ในเรื่องของความมีจิตอาสาแล้วก็การแบ่งปันนะฮะนั้นสองส่วนนี้ทั้งส่วนหน้าที่ของครูและหน้าที่ของนักเรียน มันจึงรวมกันเป็นการแนวทางการสร้างนักเรียนของตัวผมเองครับ
งั้นนี่ก็คือหนึ่งวันของ พี พีแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยว พี พีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
มีคำถาม เจาะลึกนะครับผมคิดว่า ถ้าพูดถึงวัยรุ่นอายุประมาณเนี้ยมสามมสี่ส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยชอบวิชาคณิตศาสตร์ อยากจะถามน้องน้องพีพีนะครับว่า วิชาคณิตศาสตร์เนี่ย ชอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วพอมาถึงจุดที่จะ เราอยากที่จะ ให้มันมี ทักษะหรือว่าประยุกต์เอามาใช้ในงานจริงตรงนั้นเนี่ย มันมันเป็นเรื่องราวที่น่าจะรู้สำหรับเด็กสมัยใหม่นะครับว่ามันมีอะไรที่จะแบบว่ามันจุดประกายที่เราอยากจะเป็น อยากจะทำเรื่องของงานคณิตศาสตร์มากขึ้นเรื่อยๆ อืม
ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าพีพีชอบเป็นคนถนัดภาคคำนวณมาตั้งแต่ประถมอยู่แล้วชอบวิชาพวกวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นภาคคำนวณที่
ก่อนที่จะเข้าสาธิตปัญญาภิวัฒน์
ใช่ก่อนที่เขาจะเป็นระดับประถมศึกษาครับ
อ่าประถมศึกษา
ก็คือชอบคณิตศาสตร์มาอยู่แล้วแล้วก็พอเข้ามามัธยมเนี่ยก็คือชอบคณิตศาสตร์อยู่แต่ว่าพอเข้ามาตอนมสองปุ๊บพอจากจบมหนึ่งมาปุ๊บใช่ไหมครับก็จะได้เห็นแบบอย่างก็นำมาเจอคุณครูนัทเป็นแบบอย่างด้านการเป็นครูเพราะว่าตอนมัธเออตอนมัธยมเนี่ยพีพีถนัดภาคคำนวณเพื่อนๆก็จะมาชอบมาถามมาให้สอนคณิตศาสตร์ด้วยครับ
อ่า อืม
แล้วก็สงสัยว่าเออเราจะสอนยังไงให้เพื่อนเข้าใจดีแล้วเราก็ดูครูนัทเป็น เป็นแบบอย่างในการสอนวิธีการพูดวิธีการนำเสนอของเขาว่าเออมันทำให้เด็กเข้าใจนะมันทำให้คณิตศาสตร์จากที่เป็นเรื่องที่ยากเนี่ยให้เพื่อนๆสามารถเข้าใจได้ง่ายครับ
ถามครูวรณัฐแล้ว ครูวรณัฐ พื้นฐานของของน้องพีพี แล้วพื้นฐานของคณิตศาสตร์ของเด็กโดยทั่วไปที่ผ่านมาครับ ใช้ เขาเรียกกุศโลบายหรือยุทธศาสตร์ วิธีการยังไง
เวลาจัดการเรียนการสอนเนี่ยผมจะมองอยู่ทั้งหมดสองประเด็นด้วยกันคือหนึ่งเอาไปใช้ทำอะไร ต้องตอบเด็กให้ได้ปิดท้ายเรื่องให้สวยด้วยการเอาไปทำอะไรเนี่ยนี่นี่คือสิ่งที่เป็นคำถามหลักเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการสอนแบบ active learning ที่ทำกิจกรรมแล้วก็เสริมเรื่องของ questioning เข้าไปอีกเรื่องของการตั้งคำถามเข้าไปอีกเพื่อให้ไม่ได้เป็นการไกด์เด็กหรือให้ความรู้เด็กอย่างเดียวแต่เด็กต้องคิดเองให้เป็นงั้นคำถามเราเราจึงเป็นตัวตั้งที่ดีในการที่จะให้เด็กได้คิดนี่คือสิ่งที่ผมทำ
อื ม น้องบีพีครับ วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยในความเห็นของเราตอนที่เรายัง ประมาณมสองมสี่ตอนนั้นน่ะประโยชน์ที่จะได้ จากวิชาคณิตศาสตร์และมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนั้นคืออะไร
ก็ต้องบอกก่อนว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันเอามาใช้กับชีวิตประจำวันตรงๆเลยค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้จากการเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยเราได้วิธีคิดที่ซับซ้อนมันมาเราคิดหลายๆขั้นตอนไปเจอโจทย์ปัญหา
อ่า อื
ไปเจอโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์เราคิดเป็น
ม
step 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 มาเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ได้คำตอบมี logic มีเหตุมีผลของมัน
มี logic มี logic เออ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 
ก็เหมือนในชีวิตประจำวันที่เราต้องทำอะไรโดยมีเหตุมีผลเจอปัญหาอะไรเราต้อง
อ
โอเคจำกัดเวลาแก้ปัญหาเราต้องคิดเป็น step มีเหตุมีผลในการแก้
ื ม อืมอืมอืม อืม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 
มันเป็นวิธีคิดซับซ้อนที่ได้จากคณิตศาสตร์มาครับ
ครับ
ประมาณนั้นครับ
ถามครูวรณัฐตอนแรกที่สอนน้องพีพีและนักเรียนคนอื่น เราเริ่มกำหนดว่า context ของการสอนคณิตศาสตร์คือประโยชน์ที่มันจะได้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ใช่ครับ
ตรงนั้นอาจจะมีหลายเรื่องที่เราเห็นอยู่แล้วว่าประโยชน์ของการที่เรียนคณิตศาสตร์มันมีอะไรบ้าง
ครับ
ทำไงถึงจะไม่ให้ยัดเยียดให้น้องไปคิดตามเรา
อืม
ให้น้องเขาคิดได้เองมีเทคนิคอะไรในเรื่องของ pedagogy
จริงๆความอยากรู้อยากเห็นของเด็กเนี่ยผมอยากจะพูดมากเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญมากๆ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ครูไทยของเราเนี่ยคือบางทีสอนให้ทันก็นี่แล้วเนาะแล้วคือแบบบางครั้งแบบเจอเด็ก
อืม อ่าอ่า จำพรวดไป
เออ
โดยไม่รู้ว่า <laughs> นักเรียนนี่เขาอยากรู้อยากเห็นหรือเปล่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยสอนไปสอนไปสอนไปเด็กจะตั้งคำถามบอกเดี๋ยวก่อนครูขอสอนก่อนสุดท้ายหมดเวลาไม่ได้ถามพอดี
นี่ไง
บางครั้งคำถามที่เด็กถามความอยากรู้อยากเห็นที่เด็กถามมันอาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่เขายังคิดไม่ถึง
เออ
แต่พอเพื่อนเลสประเด็นขึ้นมาปุ๊บเออว่ะแล้วมันได้ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันจะยังไงอะครูอย่างเงี้ยพอเพื่อนถามทำให้ฉุกคิดได้กันทั่วกันทั้งห้องเลย
ใช่
อย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์
เชื่อไหมท่านผู้ชมเขาเขามีแรงบันดาลใจเขาอยากจะเป็นครูเหมือนกับคุณครูวอลนัท ที่ผมถามเยอะเนี่ยเพราะว่าผมอยากรู้มัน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  trigger ตัวไหนที่ ที่เด็กอายุแค่สิบหกอยากจะเป็นครู แสดงว่า ระหว่างที่เขามีชีวิตอยู่กับเพื่อนเขา กับสิ่งรอบตัวเขาเนี่ยมันมีคำถามมากมาย ที่ครูไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ถามได้ศึกษาได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นตรงนี้เนี่ย ลึกๆที่อยากเป็นครูเนี่ย มันมี keyword อยู่อันที่เราคุยกันก่อน แล้วก็ในวิดีโอ การแบ่งปัน การแบ่งปันที่ว่าเนี่ย แบ่งปันเรื่องของเวลา หรือแบ่งปันอะไรที่ที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นครู อยากจะถามน้องพีพี
ก็ ที่พีพีอยากเป็นครูเพราะว่าพีพีอยากแบ่งตอนแรกอยากแบ่งปันความรู้เลยตัวเองตัวเองถนัดทางด้านคำนวณถนัดคณิตศาสตร์ปุ๊บเราอยากแบ่งปันแล้วเราอยากรู้ว่าเออคนอื่นจะเข้าใจในสิ่งเหมือนครูสอนเรามาแล้วเราก็ไปสอนคนอื่นได้ไหมเราแชร์ให้คนอื่นรู้เหมือนที่ครูแชร์เรามาได้ไหมแบบ
อ่าฮะ
เราก็ฝึกวิธีการพูดวิธีการคิดไปก็คือเหมือนแบ่งความรู้ เจอเพื่อนถามอะไรเราก็ตอบไปตอบเท่าที่ได้ลองให้เพื่อนไปคิดเองบ้างบางอย่างเราไม่รู้แล้วก็ตั้งคำถามให้เพื่อนไปถ้าเกิดตอบได้ก็คือมาแชร์กันเหมือนแบบเพื่อนรู้อะไรก็มาแชร์กันเราไม่รู้อะไรเราก็ถามเพื่อน
อืมอืม อืมอืม อืม
ถามผัดกันไปถามผัดกันมาแล้วก็ เรื่องแบ่งเวลาด้วยพีพีก็ จริงๆการเป็นครูมันรู้สึกว่ามัน enjoy ในการที่เราไปสอนเพื่อนคือมันใช้เวลากับการแบ่งความรู้ไปอยู่แล้วมันไม่ได้รู้สึกว่าเราจะมาเสียเวลาอะไรกับการที่เราต้องแบ่งปันให้คนอื่นเราต้องมาเสียเวลากับคนนี้เราต้องมาเสียเวลาสอนมาแบ่งปันความรู้ให้คนอื่นมันเหมือนเป็น ชีวิตของครูอยู่แล้วเป็นชีวิตของการที่เราต้องไปแบ่งปันอะไรให้ใครอยู่แล้วครับ
เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมผมผมมีคำถามกับน้องพีพีมากเลยว่า มนุษย์ในโลกทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กอายุเท่าไหร่นะคุณลุง หกสิบกว่าเนาะ พีพีสิบหกนะตัวเลขกลับกันเห็นไหมแต่เรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน และในโลกนี้มันมีอะไรที่แบบว่าเรา จะ enjoy มันจะมีต้องมีอะไรต้องดูหนังเน็ตฟง Netflix ไปเที่ยวโน่นนี่เต็มหมดเลยถ้าเราแบบว่ามีเวลาไปแบ่งปันแล้วก็ไปไปสอนคนอื่นเนี่ยเราต้องเสียสละเวลาเราส่วนหนึ่งเราเราได้อะไรจากตรงนั้น
คิดว่าถ้าเราไปสอนคนอื่นเนี่ยแน่นอนว่าหนึ่งเลยเราต้องเราต้องแม่นเนื้อหาตรงนั้นจริงๆแล้วแล้วเราเวลาไปสอนคนอื่นปุ๊บเรารู้ข้อบกพร่องตัวเองเราเอามาพัฒนาตัวเองได้เรารู้ว่าเรายังขาดเนื้อหาตรงนี้อยู่เราเรายังอธิบายไม่คล่องเพื่อนยังไม่เข้าใจแล้วก็ต้องมาพัฒนาตัวเองแล้วว่าโอเคตรงนี้เราต้องยอมรับว่าเรายังไม่แม่นจริงๆเราก็ไปหาเพิ่มเติมมันถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองด้วยว่า จุดบกพร่องตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ไปแก้ตรงจุดนั้นได้ง่ายโดยที่คนอื่น ดูจากความเข้าใจคนอื่นว่าเราสอนไปเขาเข้าใจไหมถ้าเขาไม่เข้าใจโอเคเรายังไม่เข้าใจด้วยเรายังไม่เข้าใจจริงๆว่าเนื้อหาตรงนี้มันเป็นยังไงเรายัง เรายังเหมือนอธิบายออกมาไม่ได้ให้เพื่อนเข้าใจครับ ก็คือเหมือนถ้าเราอธิบายไม่ได้แสดงว่าเรายังไม่เข้าใจเนื้อหาตรงนั้นพอ
อ
ถ้าเราเข้าใจแล้วเพื่อนต้องเข้าใจด้วยประมาณนั้นครับ
ืม มันทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจเหมือนกันที่ว่า ด้วยน้องพีพีอายุแค่สิบหก แล้วอยากเป็นครูตาม ตามคุณครูวอนัทอันนี้เป็นเรื่องเรื่องยิ่งใหญ่มากสำหรับ น้องพีพีเด็กตัวแค่นี้นะครับแล้วเท่าที่ผมฟังดูเนี่ยผมสรุปสามประเด็นคือ จริงๆแล้วเนี่ย น้องพีพีต้องการเป็น นักคณิตศาสตร์ขั้นเทพ เพราะว่าบอกเอ๊ะความรู้เรามันเต็มที่เลยมันได้ใช้ประโยชน์เต็มที่อันที่สองคือพัฒนาตัวเองโดยไม่หยุดยั้ง อันที่สามคือทักษะในการสื่อสารในการพูดในการอธิบายอะไรก็แล้วแต่ อันที่สี่ที่ได้มาโดยที่ว่าเราไม่ expect จะได้แต่มันได้มาเต็มๆและเป็นความสุขที่เป็นความภูมิใจก็คือ เราเห็นคนอื่น เกิดประโยชน์เกิดความสุขเกิดประสบความสำเร็จในการเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์เพราะเรา นี่คือใจของครูนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอชื่นชมน้องพีพี และขอแสดงความยินดีกับคุณครูวรณัฐ ที่ทำให้ น้องพีพี เป็นครูผู้สร้างเป็นอีกคนไม่ใช่เฉพาะคุณครูวรณัฐอย่างเดียว
จริงๆ อยากให้นักเรียนทุกคนนะครับชอบในวิชาคณิตศาสตร์ เพราะว่าในตัวคณิตศาสตร์เองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในเรื่องของเนื้อหาความรู้อย่างเดียวหรือองค์ความรู้อย่างเดียวที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือใช้ในการประกอบอาชีพ บางอย่างมันอาจจะไกลตัวเกินไป หรือแม้แต่การที่คุณครูตอบว่าเอาไปใช้อธิบายธรรมชาติได้บางส่วนอย่างเงี้ยมันก็ยังไกลตัวจนเกินไป แต่สิ่งที่อยากจะให้คิดถึงในจุดๆหนึ่งคือเรื่องของระบบความคิด ว่ามันสามารถที่จะเอาไปใช้ในประยุกต์ในเรื่องอื่น ๆ ได้หมดเลย ในเรื่องของระบบความคิด โอเคแหละทุกสิ่งทุกอย่างในบนโลกนี้อาจจะไม่ได้เป็นคณิตศาสตร์ทั้งหมด แต่ว่าระบบการคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน อะไรคือสิ่งที่เป็นเงื่อนไข อะไรคือสิ่งที่ให้มาเสริมเรื่องของระบบความคิดเข้าไปทำให้มันแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเรื่องของความคิดที่มันซับซ้อน หรือการคิดที่มันเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้นะครับในในส่วนของชีวิตประจำวัน อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของคอนเทนต์เนื้อหา อยากจะฝากบอกเด็กไทยทุกๆ คนเลย รวมถึงคุณครูด้วยนะครับเอ่อเอาเด็กไทยก่อน <laughs> เด็กไทยพยายามตั้งคำถามกับคุณครูให้มากว่าสิ่งที่เราเรียนไปเนี่ยเอาไปใช้อะไรได้บ้าง มันจะทำให้เราเรียนรู้แล้วเข้าใจว่าอ๋อเรียนไปเพื่อแบบนี้นะ มันจะเติมเต็มความรู้ของเรา เติมเต็มความอยากรู้ของเรา แล้วก็เรียนการเรียนรู้มันจะเกิดแบบมีความหมายมากยิ่งขึ้นเป็น meaningful มากขึ้นนะครับสำหรับคุณครูพยายามที่จะอยากให้คุณครูเนี่ยพยายามตอบทุกคำถาม ไม่ได้เราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะครับหรือพยายามตอบคำถามกับเด็กที่อยากรู้เพราะบางทีการอยากรู้ของเด็ก มันอาจจะเป็นเป้าหมายหรือเป็นตัวจุดประกายให้เขาเกิดอาชีพใหม่เกิดอาชีพที่เขาอยากที่จะเป็นได้ด้วยนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากบอกทั้งคุณครูและนักเรียนนั่นเองครับ
อืม อืมผมผมชื่นชอบนะครับทั้งครูวรณัฐและก็น้องพีพี ที่ ได้มีนิมิตหมายใหม่ว่าการเรียนการสอนแบบใหม่ Pedagogy Digital Literacy ทุกอย่างนั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้เด็กมีเหตุมีผลมีกระบวนการคิดที่ดีขึ้น มีความคิดของตัวเองค้นพบตัวเองและ inspire ว่าอยากจะเป็นเหมือนครู อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า อยากจะฝากทุกคนนะครับว่าคุณครูทุกคน เราต้องเป็นคนที่รักนักเรียน ให้โอกาสนักเรียน ได้คำถาม ในเรื่องของแรงบันดาลใจและบางอย่างเราก็สามารถที่จะเรียนรู้จากนักเรียนได้ด้วย เพราะเขาก็ได้เจออะไรบางอย่างที่มันแชร์ซึ่งกันและกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปวิดีโอแล้วก็รายการ ของจากทางปัญญาภิวัฒน์เนี่ยจะสร้างจิตวิญญาณความเป็นครู ให้กับคุณครูทั่วไปนะครับ นักเรียนน้องพีพีนะครับ จะเป็นครูที่ดีในอนาคตแน่นอนครับ และวิชาคณิตศาสตร์จะเป็นวิชาที่น่าจะ เป็นตัวผลักดันให้ Digital Literacy ในประเทศไทย เกิด Digital Transformation อย่างเป็นรูปธรรมในอนาคตอันใกล้นี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มันก็ดีมากๆเลยนะครับ มันอบอุ่น เวลาเราทำงานเราสอนเราก็สอนด้วยความ ความตั้งใจจริงอยากให้เขาได้ได้ประสบความสำเร็จจริงๆเราโฟกัสอยู่แค่เด็ก
ผมชอบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ครับแล้วก็ผมอยากรู้ว่ากระบวนการการผลิตภาพยนตร์มันเป็นยังไงผมก็เลยไปศึกษา
ปกติเด็กเบื้องหลังก็จะ วิ่งเล่นไม่สนใจแต่เหมือนลิฟเขาจะคอยถาม ถามรุ่นพี่ตลอดว่า
อ๋อ
แบบนี้ทำยังไงแบบนี้ทำยังไงเราก็เลยเอ๊ะทำไมเด็กคนนี้ดูสนใจ
อ่า อืม
การทำงานมากมากกว่ามากกว่าเด็กคนอื่น